แรกที่น้องนายมาเป็น brand ambassador ผมเชื่อว่าหลายๆ Lacoste หลายรุ่นก็ได้ถูก develop ถูกพัฒนา
อืมค่ะ
นะครับ โดยผมเชื่อว่ากลยุทธ์ที่ Lacoste ใช้ที่ ดีไซน์แว่น Lacoste เนี่ยเป็นกลยุทธ์เชิงนวัตกรรมใหม่ นะครับที่นำมาใช้ในการดีไซน์ครั้งนี้
ค่ะอืมค่ะ
โดยมี inspiration มาจากรุ่นที่ขายดีนะครับ แล้วก็มี inspiration มาจาก คนเอเชียด้วยรูปหน้าคนเอเชียนะครับก็เลยทำให้
อ่าโอเคค่ะ
คอลเลคชันนี้เป็นคอลเลคชันที่ผมเชื่อว่าว้าว
ว้าว
นะครับว้าว ว้าวเพราะว่า นะครับนอกจากจะ Asian fitting แล้ว แล้วก็ยังมีนวัตกรรมใหม่ๆ
ค่ะ
มี มา revamp เรื่อง
โอ
โฮโลแกร้มในโลโก้ของ Product นะครับก็เชื่อว่าเป็นอะไรที่ว้าวนะครับ
เยี่ยมเลยค่ะ
ก็คอยรอคอยชมนะครับ
ว้าวจริงๆนะคะตั้งแต่เดินเข้าในร้านเลยค่ะ
ครับ
So this collection is